ที่นาโกย่านี่เขาใช้จักรยานกันเยอะมากดูสิ ใช้จักรยานกันเยอะมากเลย
พาไปขึ้นรถบัสเที่ยวเมืองนาโกย่ากันนะคะ ข้อดีของรถบัสก็คือว่าถึงจุดที่เราจะต้องท่องเที่ยวเนี่ยมันเดินไม่ไกล ถ้าเกิดนั่งรถไฟใต้ดินเนี่ยมันเดินไกล จากโอซุคานงเราเดินข้ามสะพานมาแล้วมายืนรอตรงป้ายรถเมล์โอซุคานง bus stop ถ้าเราเดินทางด้วยรถเมล์เนี่ยมันถึงหน้าปราสาทเลย แต่ถ้าเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินจะเห็นว่าทั้งสองเส้นทางอ่ะ เราต้องเดินเยอะมากกว่า จะเห็นว่าการใช้ Google Map ในการเดินทางด้วยรถเมล์ไม่ยากหรอก เพราะมันจะบอกว่า ถึงกี่เดินทางกี่สถานีกี่ bus stop แล้วก็นับเอา ถึงแม้ว่าเราจะอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก แต่ข้อเสียของรถบัสก็คือว่าการเดินทางจะใช้เวลานานมากกว่ารถไฟใต้ดินก็อยู่แล้วใช่ไหม แล้วเรื่องการรอรถเมล์ก็อาจจะต้องรอนานกว่ารถไฟใต้ดิน ก็ลองไปเปรียบเทียบดูว่าเราจะขึ้นรถไฟใต้ดินหรือรถเมล์ถ้าจุดที่เราต้องการท่องเที่ยวเนี่ยเดินจาก subway มันเดินไกลก็อาศัยรถเมล์ก็แล้วกัน
เท่าที่สังเกตในการขึ้นรถบัสนะ มีแต่คนแก่ๆทั้งนั้น ไม่ค่อยมีคนหนุ่มสาว <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่ามันถึงจุดเดินหมายปลายทาง ถ้าเป็นรถ subway มันต้องเดินไปอีกมันเป็นจุดต่อระยะยาวมันไม่ได้แบบจอดถี่เท่ารถบัส เพราะฉะนั้นพวกเราเป็นคนแก่แล้วใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับคิวทูแล้วเราเป็นคนแก่แล้วครับ ใช้บริการรถบัสบ่อยๆเลย
เวลาจะลงก็กดตุ่มนี้เลย ถึงแล้วจ้า Nagoya Castle ก็ต้องมาซื้อตั๋วค่าเข้านะคะ ที่นี่ไม่เข้าฟรี แต่ว่าถ้าเราใช้ one day pass ที่เรามีอยู่ สามารถใช้เป็นส่วนลดได้นะจ้า ที่เราไปคือตุลา 2019 มันมีเทศกาลงานดอกไม้อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก ก็มีการจัดสวนประกวดดอกไม้อะไรประมาณอย่างนั้นค่ะ ก็สวยดีนะไปชมดูสิ สามเฒ่าพาเที่ยวได้มีการไปเที่ยวในปราสาทนาโกย่าอยู่2ช่วงเวลา เมื่อปี 2018 เป็นช่วงการดูซากุระ ซึ่งที่นี่เป็นมีขึ้นชื่อมากในการดูซากุระ ถ้าใครติดตามสามเฒ่าพาเที่ยวก็จะรู้ว่าจูบุทริปปี 2018 สามเฒ่าไม่มีคลิปออก เพราะว่าทำ external หาย เลยไม่มีเลยค่ะ footage ที่หลงเหลือที่จะกู้กลับมาได้ก็เลยทำได้แค่เขียนเป็นบล็อกเดี๋ยวจบจากคลิปนี้จะรวบรวมให้เสร็จเลยจ้า ใครจะตามรอยสามเฒ่าพาเที่ยวก็ดูลิงก์ที่อยู่ข้างล่างนี้ก็แล้วกัน กลับมาเที่ยว Nagoya Castle กันต่อจ้า ที่นี่มีจุดเที่ยวใหญ่ๆอยู่2จุด ก็คือตัวปราสาทกับตัวพระราชวัง จุดแรกที่เราเดินถึงก่อนก็คือตัวพระราชวัง Hommaru ก็ต้องเกริ่นว่าไอ้ตัวปราสาทนาโกย่าเนี่ยสร้างขึ้นในปี 1610 โดยโชกุนโตกุงาวะอิเอยาสุ แล้วก็ตัวพระราชวัง Hommaru เนี่ยสร้างด้วยไม้สนหอมฮิโนกิเลยนะ สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่รับรองของท่านโชกุน และพอในปี 1945 เกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 ตัวปราสาทและพระราชวังก็เลยโดนทำลาย จนกระทั่งในปี 1957 ก็เริ่มมีการบูรณะซ่อมแซมใหม่ ซึ่งตัวปราสาท Hommaru เนี่ยบูรณะเสร็จในปี 2018 ซึ่งเป็นปีที่เราไปเที่ยวพอดี โชคดีมากเลย ที่ทางเข้าตัวพระราชวังจะมีที่แขวนล่ม พอเข้าไปถึงข้างในก็จะมีป้ายบอกข้อห้ามต่างๆในการเข้าชม เข้าไปชมด้านในกันเลย
นี่คือทางเดินเข้าไป ห้องต่างๆนะคะ ในตัวที่เขาสร้างในแบบพระราชวังของเก่าก็จะเป็นห้องต่างๆ แล้วก็มีภาพวาด นะคะ เข้ามาที่นี่ถ่ายรูปได้แต่ห้ามใช้แฟลชและอย่าไปจับต้องของเขา อย่าไปขีดเขียนขูด จะเห็นว่า มีนี่คือเป็นป่าด้วยกระดาษ นี่คือรอยที่มันเป็นขาด นี่ก็อีกห้องหนึ่ง ก็จะเป็นภาพวาด
เนื่องจากตัวพระราชวังสร้างด้วยไม้สนหอมฮิโนกิ ระหว่างเดินไปแต่ละห้องแต่ละห้องขอบอกเลยว่าหอมมากๆ ต้องไปต้องไป
สวยมากเลย
เนาะปกติภาพมันจะเป็นกระดาษไง แต่นี่มันเป็นเหมือน
ใช่ทอง
เอาทองคำมาแปะ
เว็บเอาทองคำมาแปะเป็นแผ่นทองคำมาแปะ
แล้วก็วาด แล้วก็วาดรูปลงไป
แล้วก็ภาพวาดสวยมาก นี่มีต้นต่างๆ วาดเป็นดอกไม้
ไมเมเปิล
ใบเนเปิล
อันนี้น่าจะเป็นต้นสนมั้ง
เป็นสนแล้วก็มีเนเปิลแล้วก็มีอะไรขาวๆเนี่ย ซากุระ
ประตูนี้เปิดได้นะเปิด
ที่เขาทำนะคะเป็นรูปสามมิตินะคะ
นี่ซากุระค่ะ
เนี่ยเป็นรูปสามมิตินะมีรูปซากุระ
ข้างบนก็ ใช้สีหนาวาด
เนี่ยสวยมากเลยนะคะ
มี นูนเหมือนกันนะ เป็นตรา
สวยมากเลยค่ะภาพวาดต้นนี้ ซากุระต้นนี้สวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลย
มโนว่าเป็นอะไร
ไม่รู้อันนี้พื้นข้างหลังนะคะ เป็นภาพวาดเฉยๆค่ะ ไม่ได้เป็นสีทองก็แสดงว่าอาจจะเป็นระดับลดลงมาก็ไม่
นั่น
อันนี้คืออีกห้องหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับการทำมาค้าขาย เกี่ยวกับเศรษฐกิจ
นี่ไงมีการเล่นชาวบ้าน
มีภาพวาดนะคะ ภาพวาดนะคะ
สวยอ่ะ
ห้องนี้ก็เป็นห้องที่ meeting room
เดินเข้ามาก็จะเห็นห้องที่ ดูแบบหรูหรามากที่สุดเลยนั่นคือห้องของโชกุนมีทั้งงานแกะสลักไม้มีทั้งงานจิตรกรรมภาพวาดบนเพดานอย่างเงี้ยโอ้ยสวยสวยสวยจ้า ที่นี่ยังจัดแสดงภาพวาดของเก่าที่หลงเหลืออยู่เพื่อเป็นต้นแบบให้ศิลปินปัจจุบันได้เลียนแบบในการบูรณะซ่อมแซมพระราชวังอันนี้ แล้วสิ่งที่ได้เห็นที่เขาบูรณะเนี่ยถ้าเป็นเมื่อสมัยก่อนเมื่อ400กว่าปีเราคนชาวธรรมดาไม่ได้เห็นนะจ๊ะเฉพาะท่านโชกุนกับพวกชนชั้นสูงเท่านั้นที่ได้เห็นความงาม ที่นี่สุดยอดมากในการบูรณะที่เลียนแบบของเก่า มีทั้งงานโลหะมีทั้งงานแกะสลัก มีทั้งงานภาพวาด โดยเฉพาะไอ้ที่แบบพวกเป็นทองทองใช่ไหมให้มันดูหรูหรา ก็สวยมากแล้วแบบภาพวาดผมขอบอกเลยว่ารู้สึกถึงความรู้สึกของ สิ่งนั้นเลยเช่นนกจะบินนกจะเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยมีแบบเยอะมากไปดูเลย จุดต่อไปก็คือตัวปราสาทนาโกย่าตามประวัติคือการสร้างปราสาทนาโกย่าที่ท่านโชกุนได้เกณฑ์เอาเจ้าเมือง 20 คนที่ รู้สึกว่าจะเป็นภัยต่อการปกครองมาร่วมสร้างแต่ทีนี้ก็มีบางคนที่แบบไม่ยอมรับหน้าที่ใหม่ก็ขัดขืนก็โดนสังหารไปซะ งั้นคนที่อยู่ก็ทำงานต่อไปแล้วก็ต้องมีการแกะสลักตราประจำตระกูลของตัวเองที่ก้อนหินตามกำแพงแสดงเห็นว่าตระกูลฉันน่ะคารวะต่อท่านโชกุนนะจ๊ะ
ดูตราหินก้อนนี้นะคะ ช่องเจ็ดสีมาสร้างปราสาทนาโงย่าเหรอคะ
ตัวปราสาทนาโกย่าได้เริ่มมีการบูรณะอีกครั้งในปี 2019 เพราะฉะนั้นสมาชิกบางคนก็เลยไม่ได้เข้าไปเราก็เลยเอาภาพปี 2018 ที่เราได้ขึ้นไปในบนปราสาทมาให้ดูกัน
เมืองนาโงย่าจากมุม observation ที่ Nagoya Castle นะคะ นี่คือมันจะบอกว่าที่เทือกเขาเห็นเนี่ยเป็นเมาส์ต่างๆนะ แต่มันเมาส์อะไรไม่รู้เราไม่รู้ชื่อหรอกจำไม่ได้ กาบินว่อนเลย มากเลยข้ามแม่น้ำสะโตงเลยวะเนี่ยยาวมากเลยอ่ะ อันนี้มาชั้น4นะคะ อันนี้การแกะสลัก Cat of Sword Cat of Sword ดาบ สมัยนาวุน มีดออิ่งนะ เขามีดออิ่งด้วย สมัยนู้นอ่ะ1854อ่ะ อ่านเดาเอานะว่าเป็นปี1854เขาการมีการทำวัดสเกลแล้วอะ แล้วมีปราสาทโอซาก้า อยู่ในน้ำล้อมรอบ เอ้ยไม่ใช่ Nagoya Castle ของ Palace นะคะ ไม่เห็นข้างบนเลยเนาะ ไม่เห็นนะ ได้มองเปล่าวะ ตรงเนี้ย ที่มีแกะสลักอ่ะ นี่ไงที่เขาบอกให้ดูข้างบนนี่ไง นี่กระจกนี่ไง สะท้อนข้างบนเนี่ยเป็นให้เห็นดูว่าเขาทำเป็นลายไม้อย่างเงี้ย แล้วมีภาพวาดด้วยนะ เห็นป่ะ
ใช่ใช่
ติดตามกันต่อตอนหน้านะคะ จะพาไปดูไฟล้านดวงที่นาบานะโนซาโตะ